มากินตำไหลบัวกุ้งสด กับผักสดๆ หลังที่ทำงานกันครับ ตำไหลบัวกุ้งสดกับ RPG ยั่วๆ เลยทุกคน ดู กระเทียม กระเทียมดอง มา อุ้ย เดี๋ยว เอาพริกออกหน่อย มา ตำไหลบัวกุ้งสด กับผักก้านจอง ดู ดู ทุกคน อันนี้ นี่ ไอ้สายบัวเราก็เอามาจากที่ทำงานนะฮะทุกคน เก็บมาประมาณ 2-3 วันละ เริ่มเหี่ยวแล้ว <laughs> ตำไหลบัวกุ้งสด กับผักบุ้ง ผักบุ้งยอดงามมากทุกคน มา ต้องครบองค์ประกอบ ไหลบัว กระเทียม แล้วก็กุ้ง มา เต็มปากมากกุ้งอ่ะ ตำไหลบัวกุ้งสด กับฝักกระถินอ่อน กุ้งตัวใหญ่มากทุกคน มา นี่ หนึ่งเดียวในตองอู เหลือพวงเดียว หมามุ้ย